สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนเมษายนนี้การงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะประจำเดือนเมษายนนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพเฮอร์เมสขึ้นมานะคะสื่อพลังว่าในเดือนนี้คุณจะพบกับความวุ่นวายด้วยเรื่องของคนแล้วก็เรื่องของงานเข้ามาเป็นระลอกระลอกเลยทีเดียวนะคะคุณมีโอกาสได้พบคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะมีความสามารถในการเป็นผู้นำสูงมีคุณธรรมสูงด้วยนะคะมีวาทศิลป์เป็นเลิศเข้ามาข้องเกี่ยวกับหน้าที่การงานในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีของคุณอาจคุณจะต้องขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษากับเขานะคะในส่วนของเรื่องการเงินแล้วนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสได้สร้างทีมงานค่ะมีการลงทุนร่วมกับกลุ่มธุรกิจนะคะหรือได้หุ้นส่วนใหม่ๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะการทำงานเป็นทีมในเดือนนี้จะพบกับความสำเร็จได้เป็นอย่างดีการเงินก็จะมีตามเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะในส่วนของความรักค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเอาใจใส่ต่อตนเองแล้วก็ต่อคนรักให้มากขึ้นด้วยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อในเรื่องของการตกแต่งบ้านสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นโรแมนติกหรือเป็นกันเองให้กับความรักนะคะคนโสดมีโชคค่ะโชคในที่นี้ก็คือโชคในเรื่องของการสานสัมพันธ์รักกับใครเพราะฉะนั้นคุณหมายตาใครเอาไว้หรือเล็งใครเอาไว้ก็สามารถที่จะเข้าไปสานต่อหรือไปบอกความในใจเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของคุณขยับพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนโสดในเดือนนี้นะคะค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ